สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมชาติชัยเจ้าของเพจ เขาย้อย Property นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ มีเรื่องดีๆมาฝากกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้ Wi-Fi ในอพาร์ตเมนต์หรือในหอพัก ที่เราชอบใช้กันนะครับ ในย่านนี้ในโซนนี้นี่ ที่ผมอยู่เนี่ยก็คือจังหวัดเพชรบุรีนะครับอำเภอเขาย้อยเนี่ย ก็จะมีชาวแรงงานต่างชาตินะครับ เป็นชาวเมียนมาเข้ามา ทำงานอยู่ที่บริษัทแคลคอมเนี่ย เยอะนะครับ ร่วมเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นหอพักบริเวณแถวนี้นะครับ ก็ จะ ติด Wi-Fi กันทุกหอนะครับเพราะว่าแรงงาน เหล่านี้เขานิยมการใช้ Wi-Fi นะครับแล้วก็ติดต่อทางบ้านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เจ้าของหอจะต้องทำก็คือ ปล่อย Wi-Fi ฟรีนะครับ ให้กับลูกเช่าลูกบ้าน ได้ใช้กันฟรีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ Wi-Fi ฟรีเนี่ยมันก็มีคอสเกิดกับ เจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของหอพักด้วย อันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับเพื่อไม่ให้เปลืองค่าใช้จ่าย มากนักนะครับในการติดตั้ง Wi-Fi จะพูดถึงในเบื้องต้นจะพูดถึง Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi ที่เราใช้ทุกวันนี้เนี่ยส่วนมากก็จะตอนนี้นะครับก็จะกลายเป็น Wi-Fi ลักษณะของไฟเบอร์ออปติกกันหมดแล้ว นะครับมีความเร็วที่สูงขึ้นนะครับบางทีก็ 50 เมกะไบต์หรือว่า 100 เมกะไบต์เนี่ยอย่างประมาณ 50 เมกะไบต์ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 590 บาท ต่อเดือนนะครับ ถ้าสูงขึ้นกว่านั้นก็ราคาก็อาจจะเป็น 100 เมกะไบต์อาจจะ 90 บาทประมาณ900 บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับ อันนี้การที่เรา ติดตั้ง Wi-Fi ที่หอแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ย เจ้าของหอพักเจ้าของอพาร์ตเมนต์หลายๆท่านยังเข้าใจผิดนะครับว่า ติดตั้งเพียงตัวเดียวมันก็จะไม่พอนะครับเราก็ต้องติดตั้งหลายๆตัวเพื่อให้ลูกบ้านไม่ได้แย่งกันอะไรประมาณนี้นะครับคือไม่แย่งคลื่นกันหรือว่า ไม่ได้แย่งความเร็วกัน ให้ลูกเช่าให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้อย่างเต็ม speed นะครับก็ บางหอก็ จัดไปถึง 120 หรือ 100 อะไรก็แล้วแต่นะครับให้ทุกสูงไว้ก่อน นะครับแล้วยังไม่พอนะครับ แทนที่เราจะต่อหรือว่าเราจะขอ Wi-Fi แค่ตัวเดียว แต่เรากลับไปติดตั้ง Wi-Fi ให้ถึง 3 ตัวเลยทีเดียว 3 ตัวก็หมายความว่าเราก็ต้องจ่ายทุกๆเดือนเนี่ย 3 เท่า เพราะว่า 1 Wi-Fi ตัวแรกก็ 700พอตัว 2 ก็ 700 ตัว 3 ก็ 700 อย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นเดือนหนึ่งอะ2,100ไปเลย ซึ่งจริงแล้ว บอกตรงว่ามันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะครับ เรามีวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ มาฝากวันนี้ สำหรับท่านเจ้าของหอที่ติดตั้ง Wi-Fi ไปแล้วนะครับ 1 ตัวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องติดตั้ง Wi-Fi เพิ่มอีกนะครับ เพียงแค่เราไปซื้อเขาเรียกว่า Access Point มานะครับ Access Point หน้าตามก็คือเหมือนกล่อง Wi-Fi นั่นแหละครับ แต่เขาจะ มีหน้าที่ในการเชื่อมต่อและขยายสัญญาณออกไป นะครับขยายสัญญาณออกไปให้ได้ไกลขึ้นนะครับบางทีหอเราเนี่ยมีหลายชั้น ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3เงี้ย มันก็ ความแรง internet ไม่ถึงใช่ไหมเราก็ใช้ Access Point เนี่ยนะครับเป็นตัวเชื่อมสัญญาณขึ้นไปก็ได้ โดยที่เราเสียเงินให้กับอย่างทีบอร์ดแบนหรือ AIS อะไรเงี้ยเราเสียเงินให้เขาเท่าเดิมนะครับ คือเดือนละ700 ก็ 700 เหมือนเดิม แต่เราสามารถที่จะขยายสัญญาณนั้นไปถึง 1 2 3 4 ชั้นได้หมดนะครับ โดยความเร็วก็อาจจะตกนิดหน่อยนะครับ แต่ใช้ได้นะครับ แต่ใช้ได้ ซึ่งเราเตอร์แต่ละตัวนะเท่าที่ผม สืบถามข้อมูลมานะครับ 1 ตัวของ Access Point นะสามารถเกี่ยวมือถือได้ถึงเกือบ 50 เครื่องนะครับ จริงเท็จประการใดไม่รู้นะครับ แต่ว่าหอส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยหอพักของผมแล้วเนี่ยก็ใช้อย่างนั้นอยู่นะครับ อย่างหอ 4 ชั้นเนี่ยผมก็ติด Access Point 3 ตัว แล้วก็จะมี Wi-Fi ของ T-Broadband 1 ตัวเป็น Fiber Optic นะครับผมก็เสียเดือนละแค่ 700 บาทนะครับ แต่สามารถที่จะ ยิงสัญญาณไปทั่วทั้งหอได้นะครับ โดยการใช้ผ่าน Access Point นี่แหละ นะครับ เพราะฉะนั้น นี่เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ เจ้าของหอหลาย ๆ ท่านเนี่ยยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ ยังต้องไปเสีย Wi-Fi หลาย ๆ เครื่องนะครับ เข้ามาเพื่อ ให้ลูกบ้านใช้ อันนี้ มันไม่ค่อยจะ safe เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ลองใช้ Access Point อย่างที่ผมแนะนำไป นี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายต่อเดือนเราได้เช่นกันนะครับ นี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าลูกบ้านเราเนี่ยก็ต้องใช้ internet ทุกวันนะครับ แล้วก็ต้องใช้ กันยาวๆเลยนะครับ เป็นปีๆ เพราะฉะนั้น cost ถ้าคิดถึงต่อเดือนมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าต่อปีแล้วเนี่ยมันเป็น cost มหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะ แนะนำกับ เจ้าของทุกท่านนะครับ เจ้าของหอพักทุกท่านแล้วกันนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ